มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องคอมเมนต์ล่าสุด มายด์ อุทัยทิพย์ หลังเป็นข่าวลือ ชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกัน ถูกชาวเน็ตจับตาเมื่อแฟนเพจดังออกมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ หลังมีคนตาดีเห็นนักธุรกิจหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ หวานใจของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ เดินควงดาราสาวมอที่ไม่ใช่สาวแมทอยู่แถวร้านน้ำเต้าหู้ และในเวลาต่อมาได้มีการใบ้เพิ่มเติมดาราสาวมอหรือว่ามอน้ำแดง โยงมาที่ณภัสสิสุรวรรณ เน็ตไอดอลสาวชื่อดังที่รู้จักกันในชื่อของมายด์อุทัยทิพย์ ล่าสุด ยี่สิบสอง เมษายน มายด์ในตอนนี้เธอกำลังเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ประเทศเกาหลี ได้โพสต์ภาพของตัวเอง หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเช่น ชอบขอให้เป็นตามข่าว เชียร์คนนี้จากข่าว สวยไม่ไหวงับ เชียร์เลยค่ะ สวยปังเลิศคู่ควรที่สุด ส่องคอมเมนต์ล่าสุดมายด์อุทัยทิพย์หลังเป็นข่าวลือ ชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ